ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์รีวิวค่ะ คันนี้กับ Zontes 350E นะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งมี crash bar มาแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับวันนี้ค่ะมาใส่ชุดเพิ่มค่ะ นี่เป็นตัว100 วัตต์ค่ะ นี่มี cover รูปทรงเก๋ดีไซน์แบบนี้เลย แล้วก็จัดเต็มระบบเลยกับชุดสวิตช์รีโมทบีบแตรนะคะ ไฟสปอตไลท์ติดด้วย พร้อมกับนี่พี่ขวัญยังไม่ได้ตำแหน่งติดให้ลูกค้าก็คือเปิดให้ดูก่อนนะคะ ว่ามีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรารีวิวลำแสงอีกทีนึง แต่ว่าที่จะรีวิวให้ดูก็คือว่าการทำงานของ Zontes เนี่ยก็คือพี่ขวัญไม่ได้รื้อชุดสีเยอะเรารื้อแค่นี้ทำงานแค่นี้ได้แล้ว
ประมาณอยู่แต่ที่เห็นมันแน่นๆนี้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามีของเก่าของเขาอยู่แล้วด้วยแต่เราก็พยายามจัดให้มันดีที่สุดอ่ะ
เขามีชุดเก่าของเขา พี่ขวัญจัดเสร็จทรงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นประมาณนี้เปิดหัวให้ดูค่ะว่า Zontes ทำงานเราไม่ได้รื้อทั้งชุดสีเรารื้อแค่นี้อ่ะนะเดี๋ยวพี่ขวัญประกอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าระบบลำแสงเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะพี่ขวัญทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะตำแหน่งการติดตั้งไฟพี่ขวัญวางไฟให้เป็นตำแหน่งอย่างนี้สำหรับตัว100 วัตต์ที่มี cover นะเราก็สวิตช์รีโมทอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะ การทำงานของสวิตช์รีโมทนะคะก็คือ option พิเศษอะเราพูดไปแล้วว่าเวลาบีบแตร ไฟสปอตไลท์ติดด้วยนะแล้วก็สวิตช์เขาจะเป็นแบบนี้ขาวไฟต่ำเปิดสีขาวอยู่รถเบียดปาดมา park ไฟสูงขอทางได้เลยค่ะไฟสปอตไลท์ขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งแบบนี้กรณีเดินทางไกลค่ะถนนโล่งๆอยากเคลียร์เส้นทางเจอฝนเจอหมอกอยากเคลียร์เส้นทางนะยกที่ไฟสูงค้างได้เลยข้างล่างตัดเป็นขาวข้างบนเป็นเหลืองนะแต่ถ้ารถสวนมารีบปิดให้เขาทันทีนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง นะคะเป็นสีเหลืองลำแสงสีเหลืองนี่สำคัญมากๆนะที่เขาไล่จับกันอยู่นะที่ว่าเหลืองต่ำแต่ของเราเป็นเหลืองสูงแนะนำลูกค้านะคะทุกคลิปวิดีโอใช้กลางวันทำความเร็วชั่วโมงเร่งด่วนเท่านั้น
ลูกค้าเราใช้ไฟเป็นกันหมดอะแล้วมารยาทดีด้วยในการใช้ไฟทุกคนเลย
ใช่ ลูกค้าเราอ่ะ <laughs> นิสัยดีนะแล้วก็กดพักไฟขอทางได้เช่นกันขับไปจอเขาหรือติดไฟแดงรีบปิดทันทีค่ะรีบปิดทันทีกดค้างเป็นมารยาทในการใช้ไฟนะ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นสั่งรูปแฟลชตรงนี้นะคะสำหรับชุดสวิตช์รีโมทนี่นะคะกดไปมันจะขอทางแบบนี้กดอีกทีจะกระพริบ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 แบบนี้กดค้าง
อันนี้เอาไว้ช่วยเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าช่วยคนได้ด้วยนะมีไว้
ใช่เวลาลูกค้าเดินทางสมมติเจอรถ
พยาบาล
พยาบาลเราช่วยเหลือเขาสังคมนะเราใช้ลำแสงนี้ได้นะ แล้วก็ บีบแตรติดด้วยเป็นประมาณนี้เลยเอาละค่ะขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยกับไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์การการันตีการรับประกันหลังการขายชุดไฟสปอตไลท์ตัวหลอดมีปัญหาภายใน1ปีอันนี้เราเปลี่ยนฟรีทันทีสวิตช์วงจรอย่างสวิตช์รีโมทรับประกัน6เดือนอย่างวงจรอย่างเงี้ยดูแลตลอดการใช้งานเอาเป็นว่าติดตั้งไฟร้านขวัญไปแล้วก็ดูแลกันตลอดมีปัญหานัดวันเข้ามาดูแล service ให้ตลอดเลยอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์สักครู่หนึ่งมั่นใจในแบรนด์เราค่ะ KWN ขวัญมอเตอร์ซาวด์สวัสดีค่ะ